เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ ถึงเวลาทีมชาติไทยช็อตวินาทีเอริก คาห์ลแอสซิสต์อย่างเหนือกระหึ่มลีกยุโรปเลยนะเมื่อหนึ่งในแข้งความหวังของทีมชาติไทยนะฮะหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเองนั้นกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่เมื่อต้องขาดการสำคัญทางฝั่งซ้ายหลังธีราทรบุญมาทันได้ใกล้ถึงเวลาที่จะวางมือเข้าไปทุกทีแล้วล่าสุดหนึ่งในแข้งความหวังของทีมชาติไทยอย่างเอริก คาห์ลฟูลแบ็กตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนทำแอสซิสต์อย่างสุดเฉียบเปิดอย่างพุ่งนะฮะบอลเข้าหัวเพื่อนร่วมทีมจริงๆจังๆโขกเข้าประตูไปอย่างสวยงามให้กับต้นสังกัดในลีกสูงสุดเดนมาร์กนัดล่าสุดในครั้งนี้โดยถึงเวลาที่เอริกเทนฮากกับทีมชาติไทยแล้วในครั้งนี้หรือยังซ้ายเอริก คาห์ลและขวาเป็นนิโคลัสมิเกลสันนั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนไทยทึ่งเมื่อแจนแปนเวของจริงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเพรสอย่างมันนาทีเดียวสุดช็อกพลิกพ่ายเจ้าภาพกาตาร์ไปซะอย่างนั้นโดยงานนี้ทากายุกินิชิกายะเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีลุยการแข่งขันโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์โดยมีทั้งหมด หก ชาติเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยไทย ออสเตรเลีย โครเอเชีย ยู เอ อี อียิปต์และก็กาตาร์ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีพบกับทีมชาติกาตาร์นัดเมื่อวานนี้ช่วงเวลาตีหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมถ่ายทอดสดจากช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และก็ True Vision Now ปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นทากายุกินิชิกายะโชว์รูปแบบการเล่นอย่างสุดทึ่งเจแปนเวย์ของจริงวิ่งเพรสเข้าใส่เจ้าภาพกาตาร์ชนิดที่ไม่มีหมดนะฮะและก็ได้ประตูขึ้นนำเจ้าภาพกาตาร์ไปหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่เจ็ดจากการทำประตูของพันธมิตรประพันธ์ หลังจากนั้นทีมชาติไทยมีโอกาสลุ้นได้ประตูนำห่างหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าจบสกอร์ไม่คมสุดท้ายทีมชาติไทยมาโดนยิงสองประตูรวดภายในช่วงหนึ่งนาทีตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่ห้าสิบสามจากการทำเข้าประตูตัวเองของทีมชาติไทยจากนั้นนาทีที่ห้าสิบสี่เจ้าภาพกาตาร์ก็มาได้ประตูพลิกขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งและจบเกมเจ้าภาพกาตาร์ก็เฉือนชนะทีมชาติไทยไปได้ สองต่อหนึ่งอย่างสุดมันแบบแฟนบอลไทยในครั้งนี้ถึงจะแพ้แต่ก็แพ้ด้วยรูปเกมที่เล่นโคตรมันเจแปนเวย์ของจริงสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนะฮะจะมีคิวพบกับทางด้านของทีมชาติโครเอเชียทีมแกร่งจากยุโรปในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ถึงนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีอุ่นพ่ายคูเวตประเดิมนัดแรกเตรียมจะลุยศึกเอเชีย โดยการนี้ทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยนะฮะอุ่นเครื่องพ่ายคูเวตไปเพียงแค่ศูนย์ต่อหนึ่งเมื่องานนี้ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าประเทศไทยสี่ชั่วโมงณสนามอันซาบิริยาสปอร์ตคลับนะฮะฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีลงทำการฝึกซ้อมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษระหว่างเทียทูกับทางด้านของพบกับคูเวต ยู สิบเจ็ด ปีทำการอุ่นเครื่องนัดนี้ลงสนามและก็ลงเล่นตามเวลาปกติ เก้าสิบ นาที สองครึ่งโดยเน้นไปที่การทดสอบทีมเป็นหลักในครั้งนี้ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีอุ่นเครื่องพ่ายคูเวตไป ศูนย์ต่อหนึ่ง สำหรับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีจะเก็บตัวที่กาตาร์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม โดยจะมีการอุ่นเครื่องอีกนัดพบกับทีมชาติกาตาร์ ยู สิบเจ็ด ปีก่อนเดินทางเข้าเมืองทาอีฟประเทศซาอุดิอาระเบียและก็อุ่นเครื่องกับทางด้านของญี่ปุ่น ยู สิบเจ็ด ปีพร้อมคัดเลือกอีกรอบนะฮะให้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสาม คนเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสี่วิระทึกนะฮะเมื่อฟุตบอลอ่าวชายหาดทีมชาติไทยพลิกคว่ำเลบานอนลุ้นชิงตั๋วบอลโลกในครั้งนี้เมื่องานนี้บอกได้เลยนะครับผมคมกริชณน่านแฮตทริกฮีโร่ซัดชัยห้าวินาทีสุดท้ายทีมชาติไทยเฉือนเลบานอนสุดมัน ห้าต่อสี่ ชนะสองนัดรวดบุกไปชนะบุกไปฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า หรือว่า เอ เอฟ ซี Beach Soccer ASEAN Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่สอง ณ สนามจอมเทียนบีชอารีนาเมืองพัทยาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมากับทีมชาติเลบานอนพบทีมชาติไทยสำหรับรายการนี้แล้วจะคัดเลือกนะฮะสามชาติไปแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า โดยเกมนี้โค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาโค้ชของทีมส่งผู้เล่นห้าคนแรกได้แก่ผู้รักษาประตูสุริยาบริสเดชพร้อมด้วยสามนรับอย่างวัชระเลภจิตกัปตันทีมนทีจีปนและก็มาซายุกิโยชิดะส่วนแนวรุกก็จะเป็นคมกริชณน่านผลงานนัดแรกทีมชาติไทยชนะอินเดียไป สามต่อศูนย์ ส่วนเลบานอนชนะคูเวตไป ห้าต่อสี่ มีสามแต้มด้วยกันทั้งคู่โดยพีเรียดแรกนะครับเริ่มเกมมาสี่นาทีมาซายุกิโยชิดะตั้งบอลให้คมกริชณน่านโขกจอจอให้ทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ถัดมาเพียงแค่แปดนาทีเลบานอนก็พยายามเร่งเครื่องให้กับทางด้านของอันซาเรนะฮะยืนวอลเล่โล่งๆที่เสาสองเสียบมุมเข้าไปให้ทางด้านของเลบานอนตามตีเสมอจี้มาติดๆหนึ่งต่อหนึ่งจากนั้นนาทีสิบเอ็ดนะฮะคู่เดิมมาซายุกิโยชิดะคนเดิมโขกบอลให้คมกริชณน่านตีลังกายิงให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งในครั้งนี้ ส่วนพีเรียดที่สองนาทีที่สิบห้านะฮะเมื่ออันเซอินส่องไกลติดเซฟบอลมาเข้าทางอันซาเร่ซ้ำจ่อๆให้เลบานอนตามตีเสมอไล่มาเป็นสองต่อสองถัดมาสิบเก้านาทีซาเล่ทำแฮตทริกได้จากจังหวะตามซ้ำให้เลบานอนพลิกขึ้นนำไทยไปสามต่อสองจากนั้นนาทีที่สิบสองแนวรับเลบานอนสกัดมาเข้าทางรัฐพลนาดียิงให้ไทยถัดมาอีก นาทีเดียวนาทีจีปนยกบอลวาเล่เสียบใต้คานสุดสวยให้ไทยพลิกขึ้นกลับมานำนะฮะสี่ต่อสามในครั้งนี้สองลูกแบบอย่างน่าตกใจพีเรียดที่สามนาทีสิบแปดได้ฟรีคิกหน้าเขตโทษโมฮัมหมัดไฮดาซัดไม่พลาดให้เลบานอนตามตีเสมอไทยสี่ต่อสี่ทวงท้ายเกมก่อนจะหมดเวลาเพียงแค่สี่วินาทีนะฮะคมกริชหน้าด้านซัดแฮตทริกให้กับตนเองทางด้านของทีมชาติไทยขึ้นนำเลบานอนไปจนได้ห้าต่อสี่ในครั้งนี้โดยจบเกมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะทีมชาติเลบานอนไปได้ห้าต่อสี่คว้าชัยชนะสองนัดรวดมีทั้งหมดหกแต้มเต็มโดยรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายไทยจะพบกับคูเวตในวันที่สิบสี่มีนาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง อ่า Facebook YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลไทยแลนด์ช้างศึกและก็ช่องทีสปอร์ตเจ็ดในครั้งนี้ขณะที่ผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะฮะกลุ่ม บี จีนชนะอิรักช่วงต่อเวลาสามต่อสองและซาอุดิอาระเบียแพ้ญี่ปุ่นไปสองต่อเจ็ดทำให้ญี่ปุ่นนั้นผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นเกมแรกส่วนกลุ่ม เอ อินเดียแพ้คูเวตไปสองต่อสี่ในครั้งนี้แบบน่าเจ็บใจเลยก็ว่าได้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงต้นสังกัดนะฮะเจ้าเม็ดตกรอบนะฮะก่อนรองชนะเลิศฟุตซอลโกปาเดอะเอสปันยอลในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของจิมบีคาตาเกน่าแพ้จุดโทษเซอร์วิสกรุ๊ปเปนิสโคราสี่ต่อหกตกรอบแปดทีมสุดท้ายแบบน่าเจ็บใจในศึกฟุตบอลถ้วยโกปาเดอะเอสปันยอลสเปนในฤดูกาลสองพันยี่สิบสี่เป็นที่เรียบร้อยนัดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่เองโดยเกมนี้เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยลงเล่นให้กับจิมบีต้นสังกัดต่อเนื่องนะฮะแต่ว่าโดยผลงานจบด้วยสกอร์สองต่อสองต้องหาทีมชนะในการโดนจุดโทษก่อนที่เปนิสโครายิงแม่นกว่าชนะจิมบีสี่ต่อสองสกอร์รวมหกต่อสี่ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกไปได้สำเร็จในครั้งนี้สำหรับด้านของโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของจิมบีคาคาตาเกน่านั้นจะเปิดรังพบกับทางด้านของ เอฟ เอส บันเดเปยาสฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปนสองพันยี่สิบสี่หรือฟุตซอลลีกสูงสุดนะฮะแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบสาม วันที่ สิบแปด มีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยหรือว่าเช้าวันที่ สิบเก้า นั่นครับ และนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ